วันหลังผมก็มาร้องของผมเองบ้าง ทยอยทยอยไป เริ่มด้วยจังหวัดนครปฐมเนี่ยไล่ไล่เรื่อยไป จังหวัดนครปฐมกับคำขวัญก็ต้อง9เพลงเข้าไปแล้ว สมโอหวานร้องไปแล้ว ข้าวสารขาว เมื่อวานร้องลูกสาวงาม วันนี้ถึงข้าวหลามหวานมัน เตรียมไว้แล้ว ต้องอาศัยดูเนื้อด้วยเพราะจำไม่ได้ เพลงเป็นร้อยจำเนื้อไม่ได้แล้วครับนะต้องเอามา ร้องได้ทุกเพลงฮะแต่ต้องดูเนื้อ พร้อมแล้วแก้วปล่อยซาวมาเลย ข้าวหลามหวานมัน ส่งไปยันนู่นแหละ นะ อ๋อแปะเนาะ นครปฐมอุดมสมบูรณ์จัดตั้งเป็นศูนย์ผลิตภัณฑ์ ขึ้นชื่อลือชาจึงเป็นคำขวัญ ข้าวหลามหวานมันอร่อยนักหนา โอท็อปพื้นยนต์ชุมชนพระงามถิ่นทำข้าวหลามรสชาติโอชา ยกนามว่าแม่ตามแต่ฉายา กลายเป็นสินค้าทำมาหากิน ข้าวหลามหวานมันจังเลย หลายแม่เอ่ยและเอ่ยให้ได้ยิน แม่อำพรแม่แอดแม่เล็กแม่ปิน แม่ลูกจันแม่สุดใจอารมณ์สมจิน อร่อยลิ้นยามได้กินข้าวหลามนับถึงวันนี้จึงมีสืบสานสู่รุ่นลูกหลานเมืองเจดีงาม ข้าวหลามหวานมันคำขวัญลือนาม หนึ่งในสยามคำนี้น่าชม หลายอย่างของนครปฐมนะหนึ่งในสยาม <laughs> ชนันทรชนานันทรนี่ก็หนึ่งในสยาม <laughs> ข้าวแกง <laughs> นครปฐมอุดมสมบูรณ์ จัดตั้งเป็นศูนย์ผลิตภัณฑ์ ขึ้นชื่อลือชาจนเป็นคำขวัญ ข้าวหลามหวานมันอร่อยนักหนา โอท็อปพึ่งยนต์ชุมชนพระงาม ถิ่นฐานข้าวหลามรสชาติโอชา ยกนามว่าแม่ตามแต่ฉายา ขายเป็นสินค้าทำมาหากิน ข้าวหลามหวานมันจังเลย หลายแม่เอ่ยและเอ่ยให้ได้ยิน แม่อำพรแม่แอดแม่เล็กแม่ปิ่น แม่ลูกจันแม่สุขใจอารมณ์สมจิน อร่อยริ้นยามได้กินข้าวหลามนับถึงวันนี้ยังมีสืบสานสู่รุ่นลูกหลานเมืองเจดีงาม ข้าวหลามหวานมันคำขวัญลือนาม หนึ่งในสยามคำนี้น่าชม ข้าวแกงก็อร่อยไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ โดยเฉพาะว่ากำลังจัดรายการเร็วๆทุเรียนรออยู่นะ หรือไงทุเรียนเละ <laughs> ถ้างอมก็เละอะดิ